ยังไม่จบอีกเหรอตะวันเพลงนี้พอแล้วแม่เวียนหัว โอเค ไหนระบายสีเสร็จหรือยังคะ
เรียบร้อยแน่นอนค่ะ
เรื่องอะไรคะที่ไม่ให้จำ
เรื่องคำควบกล้ำค่ะ
คำควบกล้ำก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใช่ไหมคะตะวัน
ใช่ค่ะ
อ่า เรียนไปแล้วนะคะ ก็จะมีคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่มีพยัญชนะ
รอเรือรอลิงโอแหวนคู่กับพยัญชนะตัวหน้าผสมสระตัวเดียวกันเวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงทั้งสองตัวพร้อมกัน
ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้ก็คือคำที่มีพยัญชนะ
รอเรือคู่กับพยัญชนะตัวหน้าผสมสระตัวเดียวกันเวลาอ่านออกเสียงจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือค่ะ
กับอีกแบบนึงก็คือรอเรือควบกับพยัญชนะตัวหน้าซึ่งเป็น
ทอทหารค่ะจะออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ
โอเค อันนี้จำให้ขึ้นใจนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอแบบฝึกหัดเจอคำต่างๆ เราจะสามารถแยกคำเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่โจทย์ก็จะมีแบบให้แยกคำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำไม่แท้ใช่ไหมคะลูกอ่า
ใช่
หรือไม่ก็ให้ระบายสีคำควบกล้ำแท้ หรือไม่ก็ให้ระบายสีคำควบกล้ำไม่แท้ เหมือนวันนี้ที่แม่ให้ตะวันทำก็คือระบายสีคำควบกล้ำไม่แท้ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
อ่า ไหนดูซิขบวนรถไฟแต่ละขบวน อันนี้ระบายคำว่าอะไรบ้าง
จริงกับไซส์ค่ะ
อ่า คำว่าไซส์ใช่ไหมคะ เราจะไม่อ่านออกเสียง
รอเรือค่ะ
อ่า จริงเราก็ไม่อ่านออกเสียง
รอเรือค่ะ
เพราะฉะนั้นสองคำนี้เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาดูสองคำนี้เป็นคำควบกล้ำแท้ มีคอรอใช่ไหม
ครอบปลอบ
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาอ่านออกเสียงต้องเป็นครอบ
ครอบ
อืม
ครอบ
ปลอบ
ปลอบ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 
อ่ากระดกลิ้นให้ถูกต้องด้วยนะคะอ่ะ
ปลอบ
ไปดูขบวนที่สอง ขบวนที่สองตะวันระบายสีคำว่า
เศร้าค่ะ
อ่า ระบายสีคำว่าเศร้า เพราะว่าคำว่าเศร้าเนี่ยเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ เพราะเราไม่อ่านออกเสียง
รอเรือค่ะ
อ่า ส่วนที่เหลือมีคำว่าไกล
พริก
พริก แปรงอ่ะ
แปรง
อันนี้กรอควบกล้ำ พอรอควบกล้ำ ปรอควบกล้ำนะคะ
ค่ะ
ขบวนถัดไประบายสีคำว่า
สีค่ะ
น่ะ แล้วก็คำว่า
สะค่ะ
โอเค อันนี้ก็ไม่อ่านออกเสียงรอเรือถูกไหมคะลูกอันนี้ก็ไม่อ่านออกเสียงรอเรือเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ส่วนคำควบกล้ำแท้ก็จะเป็นกวาด
กวาด พลายพลายมาปินพลายมาตูม
พลาย อ่า ต่อไปขบวนถัดไป
ขวัญใกล้ครัวเขาว่าสร้อยค่ะที่เป็นคำว่าไม่แท้
อ่าคำว่าสร้อยใช่ไหม เสริมสร้างเศร้าสร้อยจริงใช่ไหมคะ ที่เราท่องกันบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ใช่ไหมคะลูก อ่าขบวนถัดไปตะวันระบายสีคำว่าทราย
ใช่ค่ะ ทรายค่ะ
อ่า เห็นไหมคะว่าทอรอใช่ไหมคะ
เหยียบทอรอ
เมื่อกี้ที่ตะวันบอกแม่ว่ารอเรือควบกับพยัญชนะตัวหน้าซึ่งเป็นทอทหารเราจะอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่
ซอโซ่
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เวลาอ่านคำว่าทรายทราบเหล่านี้เราต้องอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ เราจะไม่อ่านว่าทรายอย่างนี้ไม่มีนะคะ
ใช่
ที่เหลือก็เป็นคำควบกล้ำแท้ใช่ไหมกวา กวาด ขวิด โอเคขบวนถัดไป มีคำว่าอะไรบ้างคะไม่แท้
คำว่าซุดคำว่าพุทราค่ะ
อ่ะ โอเค อันนี้ก็ทอรอเหมือนกันใช่ไหมคะลูกเราจะอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ทันที
ใช่ค่ะ
พุทธาเราจะไม่อ่านออกเสียงว่าพุทธราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นทอรอเมื่อไหร่อ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ทันทีนะคะ
ก็คือคำว่าพุทราค่ะ
ใช่ อ่ะ ที่เหลือคำสุดท้ายมีคำว่า
ว่าสง
สงอ่ะ
อินทรี
อ่ะคำนี้อ่านว่าสม
สม ลืมระบายล้อคำว่าอินทรี
อ่ะ ไหนคะอ้าว
นี่
ลืมล้ออินซีได้ยังไงอ่ะ ล้อขาวอยู่เลย
ลืมล้อ
อ่ะ อันนี้สงเราไม่อ่านออกเสียงรอเรือถูกไหมคะลูกอินซีมีทอรอเราอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คำว่าสมเราไม่อ่านออกเสียงรอเรือ โอเคไหมคะ ที่เหลือก็เป็นคำควบกล้ำแท้ เพราะฉะนั้น เรื่องคำควบกล้ำแท้นี่แม่ว่าตะวันทำบ่อยเจอคำบ่อยไม่ไม่ได้ยากเลย นี่ให้ทำทบทวนเฉยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปหนึ่งไปแล้วด้วยซ้ำ
อ่ะ เดี๋ยวมีการบ้านให้ทำก็คือให้ขีดเส้นใต้คำที่เขาเขียนผิดที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ เพราะเมื่อกี้ตะวันระบายสีคำควบกล้ำไม่แท้มาแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในประโยคเหล่านี้จะมีคำควบกล้ำไม่แท้ แต่ว่าเขาเขียนผิด เห็นไหมคะ ต้นไทรเขาเขียนซอโซ่เขียนเป็นคำอ่านมาให้อะค่ะ เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นตะวันก็ต้องแก้คำที่ถูกต้องก็เป็นต้นไทรก็เป็นทอรอใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้ออื่นๆตะวันลองดูซิว่าในประโยคมีคำควบกล้ำไม่แท้ตรงไหนขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนแก้ให้แม่โอเคไหมคะลูก
ใช่ โอเคค่ะ
ภาษาไทยวันนี้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
คณิตไปแล้วภาษาไทยไปแล้วอะไรเหลือเหลืออ่านอังกฤษ Unit ทูก่อนนอนโอเค
โอเค โอเค
โอเค thank you บ๊ายบาย
แตรงกริวกรูดบราย
ขอบคุณค่ะ ไหนท่องบทอาขยานให้ฟังนี่
หยุดก่อน
<laughs> น้องหวาอ่านก่อน
สักวาวานอื่น มีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม
กลิ่นประเท
กลิ่นประเทียบ
ียบเปรียบดวง
เปรียบดวง พวงพยอม
พวงพย ม
อาจจะน้อมจิต
อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมล
ด้วยลมลม
ม แม้นล้อลา
แม้ล้อ ลามยา
มยามหยา
มหยา บ
บไม่ปลาบป
ไม่ปลา ปลื้ ม
ม
ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดขม
ผู้ด
ผู้ดีไพร
ีไพรไม่ประกอบชอบอา
ไม่ประกอบ ชอบอาร
รมณ์
มณ์ ใครฟังลมเมินนาระอา
ระอาเอ
เอ่ย
ยอ๋อน้องผารำให้ดูด้วย โอ้โห ช่างเป็นการแสดงที่ลงตัวมากเลย <laughs> น้องผารำประกอบเพลง เอ้ยบทอาขยานสักวาด้วย อ่ะ โอเค ทำได้เลยนะคะลูก
ตั้งวงอยู่ เอ้ยไม่ใช่
ดินสออยู่ไหนอะคะเมื่อกี้
ดินสออยู่ตรงนู้น
น้องภูผา น้องผาหยิบดินสอให้พี่ตะวันหน่อยสิคะลูกอยู่ตรงกระดานนะคะ อ่ะโอเคเอาไม้บรรทัดน้องผาหยิบไม้บรรทัดให้พี่ด้วยลูก
ไม่มาทัดไม่มาทัด
<laughs> อันไหนก็ได้ค่ะลูก
ไหนก็ได้ค่ะ
ใช้เราเยอะเหรอ
โอเคใช้บ้างสิไหนดูซิข้อที่สองเขาพูดคำว่าอะไร
ทำด่วน
โอ้เจอแล้วใช่ไหมมีคำว่าอะไร
เจอตั้งนานแล้วมองตั้งนานแล้วเขาว่าพุทรา
ไหนมีคำพุทราไหนอ่านดูซิมีคำว่าอะไรบ้างทั้งสิบข้อ ข้อสามมีคำว่าอะไร แม่ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ปราสาททรายค่ะขอทราย
อ่าคำว่าทรายขีด ขีดไว้เลยขีดไว้ทุกข้อเลยใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวหนูแก้นะเรามาส่งแม่
ขีดให้หมดทุกอันก่อน ขีดทราย
เขียนเองแล้วแม่จะไม่สะกดให้แล้วนะคำว่าอะไร
เนี่ยเขาสร้าง
สร้างโอ้ง่ายจังเลยอ่ะ
ริมรอเรือ
นี่เจอแต่คำง่ายๆเอ้ยสะ
สะเขาว่าสะ
ไปคำว่าอะไรหนูถอยบรรทัดลงไปอีกสิคะลูกขีดอย่างนี้มันก็แทบจะทับพยัญชนะ
โอเคค่ะ
คำว่าอะไร
นี่ เขาว่าสุดโทรมค่ะ
โอเคเก่งมาก
นี่
รู้แล้วว่าตอนนี้คำไหนบ้างที่เหลือเขียนให้ถูกนะจ๊ะ
ครับผม
เมื่อก่อนแม่ให้ตะวันเขียนบ่อยมากค่ะเพื่อน
ใช่
แม่คิดว่าไม่น่าจะผิดแล้วนะคะลูก
คำว่าสวดทรงเนี่ย
เอ้ยสวดทรง โอ้ยมีซอโซ่อย่างนี้ง่ายเลยอะ
อืม
ถูกไหมคะ อันไหนมีซอโซ่นี่ง่ายมาก
เศร้าเศร้า
โอเคเสร็จหมดแล้วสิบข้อที่เหลือเขียนนะคะ
ค่ะ
ลายมือสวยๆนะคะ
ครับผม
อุ้ยภูผานั่นซวยแล้วลูกไม่ใช่สวย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เนอ